การที่คุณล้มเหลวซ้ำๆเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณแย่นะแต่เพราะว่าคุณเริ่มบางอย่างมันใหญ่เกินไปนะจนพังตั้งแต่วันแรกคุณลองย้อนคิดดูสิครับว่าทุกครั้งที่คุณตั้งใจเนี่ยเปลี่ยนนิสัยใหม่นะคุณมักเริ่มบังคับตัวเองแบบโหดๆนะอย่างเช่นบางคนเนี่ยวิ่ง10กิโลหรือว่าอ่านหนังสือ1ชั่วโมงออกกำลังกายหนักๆสุดท้ายร่างกายไม่ไหวครับหัวใจไม่สนุกสมองมันต่อต้านทันทีครับความจริงนั้นนะคือคุณไม่ได้พังหรือว่าล้มเหลวเพราะว่าตัวคุณนะแต่พังเพราะว่าวิธีเริ่มมันหนักเกินไปตั้งแต่ยังไม่พร้อมนะเจมส์เคลียร์นะคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะบอกว่าถ้าคุณอยากเริ่มนิสัยให้เล็กจนมันสนุกเนี่ยนะอ่านหนังสือ1หน้าเริ่ม1หน้าประมาณนั้นเดิน1นาทียืดตัว10วินาทีคุณจะชนะง่ายๆก่อนนะแล้วค่อยขยายชนะเล็กๆทุกวันดีกว่าฮึดครั้งเดียวแล้วพังครับถ้าคุณอยากสร้างนิสัยให้เริ่มเล็กที่สุดเท่าที่ทำได้นะเล็กจนทำได้แม้เหนื่อยเล็กจนสมองไม่ต่อต้านเล็กจนชนะได้ทุกวันเพราะนิสัยที่ยั่งยืนไม่ได้เริ่มจากความโหดแต่มาจากก้าวเล็กๆนะที่คุณทำซ้ำได้ตลอดนะและถ้าคุณอยากรู้วิธีออกแบบนิสัยแบบถูกต้องนะ Atomic Habits นะคือคู่มือเริ่มต้นที่ดีที่สุดนะฮะผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับ